รีสอร์ทสุดหรูภูริหิรัญพฤกษ์ก่อนประกาศขาย หกจุดห้า ล้านค่ะ ออกมาประกาศขายวิลล่าหรูที่ภูริปายวิลล่าอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยตัวเองค่ะ ผ่านทางเพจภูริแอนริชโดยบอกว่า เก้า ล้านลดเหลือ หกจุดห้า ล้าน ค่าแนะนำ สองแสน ถ้าจบได้ ด่วน หนึ่งบวกหนึ่ง เบดรูม สองห้องน้ำ ครัว ห้องนั่งเล่น ระเบียง สระว่ายน้ำ พื้นที่ใช้สอยรวมแล้วประมาณ สองร้อย ตารางเมตร พูลวิลล่าหลังนี้ยังได้ค่าเช่าเดือนละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สามหมื่น หักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบแล้ว อาร์ โอ ไอ เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนต่อปีไม่นับที่ราคาที่ดินจะขึ้นในทุกวัน แถมไม่มีค่าส่วนกลางไม่ต้องเสียค่าไฟค่าน้ำ เจ้าของมาพักผ่อนได้แต่จองล่วงหน้าไม่เกินปีละ ห้าสิบ วัน คุ้มค่ามากๆ ขอแค่ห้ามปาร์ตี้ เสียงดัง เพราะเราเช่ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Wellness and Rehab Center คนที่มาใช้วิลล่าจะเน้นความสงบ No แอลกอฮอล์ ในพื้นที่ส่วนกลางเหมาะกับการเป็นบ้านตากอากาศ ที่ทำเงินให้คุณดีกว่าเอาเงินไปฝากในธนาคาร ถ้าใครอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้ อินบ็อกซ์มาได้ค่ะ